สวัสดีเพื่อนนักศึกษาชั้นปทเจ็ดทุกรูปทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาถึงวันที่หกของการแปลสมันตปาสาทิกา เก่งที่ยี่สิบเอ็ด อานิสงส์แห่งการเรียนพระวินัยห้าข้อ เพราะฉะนั้น เพื่อให้พระวินัยตั้งมั่น ภิกษุผู้กำหนด รู้ อานิสงส์แห่งวินัยปริยัติ ใคร่ต่อการศึกษาก็ควรเรียนพระวินัย ในอธิการว่าด้วย พรรณนานิทานนั้นมีอานิสงส์แห่งวินัยปริยัติดังต่อไปนี้ จริงอยู่ บุคคลผู้ ฉลาดในวินัยปริยัติ ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในฐานะ เป็นมารดาบิดา ของเหล่ากุลบุตร ผู้ได้ศรัทธาในพระศาสนา เพราะว่า บรรพชาอุปสมบท ก็ ปฏิบัติ ใหญ่น้อยความเป็นผู้ฉลาดใน อาจาระและโคจรของกุลบุตร เหล่านั้น เนื่องด้วยความฉลาดในวินัยปริยัตินั้น อีกประการหนึ่ง เพราะอาศัยวินัยปริยัติ กองศีลของตน ย่อมเป็นของอันบุคคลนั้น คุ้มครองรักษาดีแล้ว ย่อมเป็นที่พึ่งพิงของเหล่ากุลบุตร ผู้ถูกความสงสัยครอบงำย่อมกล้าพูดในท่ามกลางสงฆ์ ย่อมข่มขี พวกข้าศึกได้ด้วยดีโดยสหธรรม ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานิสงส์ ห้าเหล่านี้มีอยู่ในบุคคลผู้ทรงพระวินัยคือ กองศีลของตนย่อมเป็นของอันบุคคลนั้น คุ้มคุ้มครองรักษาไว้ดีแล้ว ย่อมเป็นที่พึ่งพิงของเหล่ากุลบุตรผู้ถูกความสงสัยครอบงำ ย่อมเป็นผู้กล้า พูด ในท่ามกลางสงฆ์ ย่อมข่มขี พวกข้าศึกได้ด้วยดีโดยสหธรรม ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม ข้อนี้ จากข้างบนนะครับ อีกประการหนึ่ง กุศลธรรมเหล่าใดซึ่งมีสังวรเป็นมูลอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว บุคคลผู้ทรงวินัยนั่นแลชื่อว่า ทายาทชื่อว่าเป็นทายาท แห่งกุศลธรรมเหล่านั้น เพราะธรรมเหล่านั้นมีวินัยเป็นมูล สมจริงดังคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า วินัยย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่สังวร สังวรย่อมมีเพื่อประโยชน์ แก่อวิปปิสาร อวิปปิสารย่อมมีเพื่อประโยชน์ แก่ความ ปราโมทย์ ความปราโมทย์ย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ปีติ ปีติย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ปัสสัทธิ ปัสสัทธิย่อมมีเพื่อประโยชน์ แก่สุข สุขย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่สมาธิ สมาธิย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ยถาภูต ญาณทัสสนะ ยถาภูต ญาณทัสสนะย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่นิพพิทา นิพพิทาย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่วิราคะ วิราคะย่อมมีเพื่อประโยชน์ แก่วิมุตติ วิมุตติย่อมมีเพื่อประโยชน์ แก่วิมุตติญาณทัสสนะ วิมุตติญาณทัสสนะ ย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่อนุปาทา ปรินิพพาน การกล่าวการปรึกษา กิริยานั่งใกล้ความเงี่ยโสตลงสดับ แต่ละอย่างแต่ละอย่าง มีอนุปาทาปรินิพพาน คือความพ้นวิเศษแห่งจิต ไม่ถือมั่นนั่นเป็นผล เพราะฉะนั้น ควรทำความพยายามโดยเอื้อเฟื้อ ในการ เล่าเรียนพระวินัยดังนี้แล จบเก่งที่ยี่สิบเอ็ด